สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมสวนยางนะครับ มาชมสวนยางของอาบริเวณที่ผมอยู่แถวนี้นะครับ หมู่บ้านแถวนี้ก็จะ มีอาชีพหลักๆก็คือทำสวนยางนะครับ สวนยาง เอ่อเริ่มปลูกมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ยุคนั้นก็คือว่ายางต้นยางฟรีนะครับ ต้นยางฟรีก็จะเป็นพันธุ์ส่งเสริมหกร้อยนะครับ พันธุ์ส่งเสริมหกร้อย ทีนี้ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็มีการปลูกมาเรื่อยๆนะครับ ก็คนที่ปลูกก่อนก็จะได้ กรีดไปแล้วนะครับ ประมาณสิบกว่าปีนะครับ ส่วนคนที่ปลูกที่หลังก็ช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวนี้ก็ราคาอยู่ต้นละประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับ แล้วแต่บางที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณที่ปลูกกันนะครับ ครับเพื่อนๆครับ บริเวณที่ปลูกนะครับของผมนี่จะอยู่แถวนี้นะครับ บริเวณแถวนี้ ต้นก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ ต้นที่สมบูรณ์ก็จะใหญ่อยู่นะครับ ต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะต้นเล็ก ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับเพิ่งปลูกมาได้ประมาณสองปี ปีนี้จะเข้าปีที่สามนะครับ ต้นสูงใหญ่นะครับ ต้นยางเนี่ยมันจะเป็นพืชที่โตไวนะครับ โตไว ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยก็คือเป็นของเจ้าอื่นนะครับนะครับ บริเวณแถวนี้ใช่หมดเลยนะครับ นะครับ แถวนี้แล้วเราแวกนี้นะครับ เป็นต้นยางหมดนะครับ สมัยก่อนนี่ก็คือไม่ได้ปลูกยางนะครับทำข้าวโพด ทำข้าวโพดแล้วทีนี้มัน มันพื้นที่แถวนี้แห้งแล้งมากนะครับ ทีนี้ ก็มีการปลูกยางกันนะครับ ปลูกยางนี่มันก็จะดูเขียวชุ่มไปหมดเลยนะครับ ผมแถวนี้นะครับ ดูเขียวไปหมดเลยนะครับ ผม ปลูกยางนี่มันก็ดีอย่างนะครับทำให้เอ่อ แถวบริเวณแถวนี้มันจะไม่ร้อนนะครับ ก็คือเขียวไปหมดเลยนะครับ ด้วยต้นต้นยางนะครับ ผม เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีนะครับ ก็คือว่าถ้าราคาดีเนี่ยมันจะ คนที่ปลูกเยอะได้ได้กำไรเยอะมากนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งได้หลายหลายหลายงานเอ่อ ได้หลายแสนนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะครับ ผม ดีกว่าปลูกข้าวโพดปลูกข้าวนะครับ เพราะว่า ข้าวโพดกับข้าวเนี่ยมันได้แค่ปีละครั้งนะครับ ส่วนต้นยางเนี่ยมันได้ปีหนึ่งหลายรอบเลยนะครับ ผม เดือนหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นนะครับ ผม เดือนหนึ่งก็จะกรีดอยู่ประมาณ ถ้าขายคือมันจะขายได้ประมาณสองรอบนะครับ รอบละหมื่นกว่าก็สองรอบก็สองหมื่นกว่านะครับ แต่คนที่มีที่เยอะๆมีไร่เยอะๆนะครับ มีสวนเยอะๆเนี่ยมันเขาขายทีได้เป็นแสนนะครับ ผม แถวนี้ก็มีตัวอย่างนะครับ ขายทีได้เป็นแสนนะครับ แต่ว่าไม่ได้กรีดเองนะครับ ก็คือว่าแบ่ง แบ่งให้คนอื่นกรีดนะครับ การกรีดก็จะแบ่งเป็นครึ่งนะครับ คนกรีดครึ่งหนึ่งนะครับ เจ้าของสวนครึ่งหนึ่งนะครับ ผม เจ้าของสวนก็จะมีหน้าที่ในการ นะครับ ให้ปุ๋ยนะครับ ดูแลเรื่องยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้ครับ ให้ปุ๋ยแล้วก็ยาฆ่าหญ้าส่วน คนกรีดก็จะดูแลในการตัดสวนตัดหญ้าดูแลนะครับ แล้วก็ คอยนะครับ ดูแลไม่ให้หญ้ารกนะครับ ช่วยกันนะครับ ผม ก็แบ่งคนละครึ่งนะครับ คนละห้าสิบห้าสิบ สมมติว่าขายได้ร้อยหนึ่งนะครับ ก็เจ้าของสวนเอาไปห้าสิบนะครับ ส่วนคนกรีดก็เอาไปห้าสิบนะครับ ผม ช่วงนี้ราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับผม ถ้าเกิดว่าคนที่มีที่เยอะๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ทำข้าวโพดไม่ไหวปลูกข้าวไม่ไหวทำอย่างอื่นไม่ไหวนะครับ ปลูกสวนยางก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็คือปลูกทีเดียวอยู่ได้เป็นสิบ สิบ ยี่สิบปี นะครับแล้วก็ ไม่ต้องดูแลมากนะครับพอมันโตมาได้สักพักหนึ่งนะครับ หญ้าพวกนี้มันจะไม่ค่อยโตละนะครับพอมันโตขึ้นมา เยอะๆเหมือนฝั่งนู้นนะครับหญ้าเนี่ยมันจะไม่ออกเลยนะครับก็คือออกก็ออกออกนิดเดียวนะครับ ตัดหญ้าแค่นิดหน่อยก็ได้แล้วนะครับมันจะคุมหญ้าหมดเลยนะครับผม เวลาที่มันคุมแล้วหญ้ามันจะไม่ขึ้นนะครับพวกนี้ มันก็ดีอย่างนะครับ ก็ สำหรับสวนผมนี่มันก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็หญ้ารกมากนะครับเพราะผมไม่ได้กรีดนะครับ ไม่ได้กรีดหญ้ามันก็เลยรกนะครับ นานๆเราจะมาตัดทีนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับใครที่ทำสวนยางอยู่ก็มี ความรู้อะไรก็แบ่งปันกันได้นะครับผมสวัสดีครับ